นี่ฮะทุกคน วันนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย เริ่มสไลด์แล้ว ดูฐานมันสิ เริ่มสไลด์ออกแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไงในวันนี้ นี่ฮะ ชีสย่างของเรา นี่ทุกคนดู แล้วจุ่มซอสมาโยด้วยนะ
นี่ปอนจุ่มนี้ก่อนป๊าป๊า
นี่ ต้องจุ่มชีสก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ เอาสิ อ่ะ มา แล้วจุ่มนี่อีก ไข่กุ้งเน้นๆ
จุ่มเข้าไปทั้งคำเลยค่ะ
พอก่อนค่ะ ไป
เป็นไงคะ
บีบีกับแม่บุ๊กอยู่ข้างบนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองใส่หน้ากากเนี่ยขึ้นไปหาน้องบีบีกับแม่บุ๊กนะ ดูว่าบีบีจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้ชอบแกล้งลูก นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้ชอบแกล้งลูก เดี๋ยวไปดูฮะว่าจะเป็นยังไง ตุ้งแช่ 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 ใกล้ตรุษจีนทุกคน หาหน้ากากสิงโตไม่ได้ ตอนนี้สิงโตหรือเสือก็ไม่รู้อะเหมือนเสือหรือสิงโต เหมือนเสือหรือสิงโต ไปฮะ เฮ้ย อยู่กับป๊าก่อน <laughs> นี่ป๊าป๊าเองลูก นี่ป๊าป๊า ป๊าป๊าลูก <laughs> มาม่าไม่ตกใจเหรอ โอ้แกล้งมาม่าไม่ได้ แกล้งบีบีเอาก็ได้ ลูกใกล้ตรุษจีนแล้ว
น่ารักอะคือกลัวตรงไหน
เออ น่ากลัวตรงไหนเนี่ยฮะ หอมแก้มหน่อย <laughs> พอหอมแก้มที อุ้ย ตีป๊าป๊าได้ไง กลัวอะไรลูก กลัวอะไรลูก ไม่กลัว
ป๊าป๊าอย่าแกล้งล
ป๊าป๊ารักใส่พี่ใส่
ูก
มาม่าใส่หน่อยเร็ว อุ้ย มาม่าไงลูกเห็นว่าน่ารักจะตายดูดิ
ไม่กลัวแล้วเหรอคะ
กลัวไหม
เอาป๊าป๊าใส่
ป๊าป๊าใส่มา ไปไหน ไปไหน อุ้ย เอ้า ป๊าป๊าลูก กลัวอะไรอ่ะ
ไหนลูก
กลัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย เอามากอดป้าเร็วมา สวัสดีครับ พวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
บาส
บุ๊คค่ะ
แล้วก็น้องบีบีนะครับนะ กลัวอยู่ฮะ ตอนนี้ทำอะไรไม่รู้ โอเค วันนี้ทุกคนเราจะทำเมนูอะไรคะที่รัก
แฮมชีสย่างค่ะ
เมนูนี้แม่บุ๊กเอามาจาก IG นะครับผมเพื่อนๆนะครับ แฟนคลับนะครับ ส่ง direct มาให้เฮียนะครับ ใครมีเมนูเด็ดๆ อย่างที่บอกนะครับ มีเมนูชีสที่อยากให้พวกเราทำนะครับ ลอง direct ส่งมา อะไรลูกป๊าป๊ากับมาม่าคุยกันอยู่ บีบีสายตาสั้นเหรอลูก นี่คืออะไรคะ ด็อกเตอร์หญิงกวีนายา เย้ ดึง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 เดี๋ยวกระโดดไปกระโดดมาหล่นลงไปตรงนู้นแล้วจะหาให้อู้มีการเอาขึ้นไปทัดผมด้วยอ่ะโตมากแล้วเราอ่ะลูกโอเค
โอ้โห
สวยปริ้งปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊ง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 โอ้โห อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเมนูที่เพื่อนๆ direct
ไดเรกไอจีมาให้ค่ะ
ใครมีเมนูเด็ดๆนะครับเมนูเกี่ยวกับชีสนะครับยังไงก็ส่ง direct มาให้พวกเราได้เนาะแล้วก็แม่บุ๊กจะมาคัดเลือกนะครับส่วนเมนูเนี้ยแม่บุ๊กไม่ยอมเลื่อนต่อฮะย้ำว่าเฮียประมาณ 2-3 วันแล้วว่าอยากทำอันเนี้ย
ต้องโดนค่ะ
เมนูนี้ชื่อว่าเมนู
แฮมชีสค่ะ
ไม่ใช่ แฮมโคตรชีสทะลักย่างซอสบาร์บีคิวที่เพื่อนๆส่งมาคือแฮมชีสเฉยๆนะครับแต่พวกเราเนี่ยนำมาดัดแปลงนะครับจิ้มกับอะไรคะ
มาโยไข่กุ้งค่ะ
เดี๋ยววันนี้แม่บุ๊กจะมาทำซอสมาโยไข่กุ้งให้ดูนะครับแล้วก็วัตถุดิบแม่บุ๊กไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยากกินไหมคะ
อยากค่ะ
โอเคไปดูวัตถุดิบครับโอ้ทุกคนวันนี้มีเด็กขับรถไปซื้อของมาให้เราอีกแล้วฮะโอ้ยเบรกครับเบรกครับจะชนครับเบรกครับปิ้นๆก่อน โอเควันนี้ซื้ออะไรมาให้กับป๊าป๊าคะซื้ออะไรมาโอ้ต้องลงมาเลยนะทุกคนนะ ลงมาแล้วค่ะไปหยิบมาให้ป๊าเร็วซื้ออะไรมา ขยันจริงๆเด็กอะไรเนี่ยโอ้ขอบคุณค่ะไข่กุ้งทุกคนมีไข่กุ้งนะฮะนี่ฮะ แล้วก็มีอะไรคะโอ้มีชีสโอเคมีอะไรอีกคะลูกมาหยิบมาให้ป๊าเร็วขยันมากโอ้โหน่าเลี้ยงดูจริงๆเด็กคนนี้โอเคขอบคุณค่ะมีแฮม thank you bye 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 ขับรถดีๆค่ะ ทำยังไงต่อคะ
แฮมวางเสร็จแล้วก็วางชีสนะคะ
อันนี้เป็นชีสอะไรคะ
เชดดาร์ชีสค่ะ
โอเคเชดดาร์ชีสนะครับวางไว้บนแฮมนะครับวางแฮมวางชีส2แผ่นแล้วก็ต่อด้วย
แฮมค่ะ
แฮมนะครับ
แล้วก็วางไขมันค่ะ
ไขมัน <laughs> ชีสไม่ใช่ไขมัน ชีสเยอะมากเลยวันนี้นี่เรายิ่งทำรายการกินที่ยิ่งไปกันใหญ่แล้วนะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆฮะทุกคน
<laughs> น้ำหนักนะคะ
ทุกคนฮะทำตามแบบนี้เลยฮะนี่ฮะทุกคนวันนี้ครับเมนูนี้ทำให้ผมเสียตังค์นะฮะซื้อเตาใหม่นะครับนี่ฮะ
มันก็ไม่500แล้วค่ะมีค่าเตาอีก800
วันนี้ ก็เป็นทั้งหมด 1,300 บาทนะครับ <laughs> ซึ่งเตาเก่าเนี่ยเราใช้มาเยอะแล้วเราใช้มาหลายครั้งแล้วนะฮะเราก็อยากจะเปลี่ยนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าเตาเราจะอลังการแค่ไหนนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนนี่ฮะ <laughs> เพื่อนๆคนไหนแนะนำมาเนี่ยโหทุกคนดู เดี๋ยวนะดูหน้าแม่บุ๊ก <laughs> หลังจากนั้นก็
หั่นค่ะ
หั่นครึ่งเลยนะครับ เรียบร้อยฮะแล้วเราอย่างนี้ก็เอาไปย่างเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ทาซอสบาร์บีคิวแล้วก็ย่างนะครับดูหน้าเขาฟินเนาะวันนี้ฉันได้กินชีสเต็มที่
<laughs>
<laughs> อันสุดท้ายแล้วฮะดูทุกคนนี่แฮมโคตรชีสทะลักของเราฮะเอาดีๆมาม่ากินหมดนี่ไหม
หมดค่ะ
หลังจากนั้นทำยังไงคะอันนี้
นำไปแช่ช่องฟรีซค่ะให้มันเซ็ตตัวนิดนึง
ยกวางเลยค่ะ โอเค แช่แข็งเลยปิดตู้เย็นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสมาโยไข่กุ้ง
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบก็มีแค่มายองเนส
ซอสพริกค่ะ
ซอสพริกแล้วก็
ไข่กุ้งค่ะ
ทำยังไงคะง่ายๆเลย
เทซอสพริกใส่มายองเนสเลยนะคะ
จัดไปค่ะที่รักเยอะไหมคะ
หมดเลยค่ะ
ถ้วยหนึ่งนะครับใส่ไปในมายองเนสเลยนะฮะเสร็จแล้วก็คนลงไปเลยฮะเดี๋ยวนี่ป้าก็สงสัยเหมือนกันนะมาคิดได้ยังไงเนี่ยไอซอสมาโยไข่กุ้งเนี่ยไปเอามาจากไหน
ชอบแล้วก็แบบว่าคิดว่ามันต้องน่าจะกินด้วยกันได้อะไรเงี้ยตักไข่กุ้งลงไปผสมค่ะ
กล้าจัดไปค่ะ ใส่ไปเลยใส่เท่าที่มาชอบนะใครชอบเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะฮะโอ้เยอะไปแล้วค่ะกินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปทิ้งนะฮะเสียดายนะครับทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวมันต้องมีสักคลิปอะที่เราต้องล้างตู้เย็นนะทุกคนเพราะว่าเครื่องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายที่จะซื้อมาทำคลิปอะมันจะเหลือเยอะมากเลยนะทุกคนเราไม่ได้ใช้หมดในคลิปเดียวนะฮะมันก็จะเต็มตู้เย็นเลยเดี๋ยวเราต้องหาวิธีนะฮะทำเกี่ยวกับซอสในตู้เย็นให้หมดนะครับเนี่ยทุกคนพอใส่ไข่กุ้งลงไปก็ตีให้เข้ากันนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนบีบีก็ง่วงนอนแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวจะไปย่างให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
อะไรนะคะ
อะไรนะ ขอก
จะนอนแล้ว
มาแล้วทุกคนฮะแฮมโคตรชีสทะลักย่างซอสบาร์บีคิวนะครับจุ่มมาโยพริก
ไข่กุ้งค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงคะ
4 ทุ่มค่ะ
มานั่งกินชีสย่างแบบโคตรชีสอะทุกคนเนี่ยเราเลียนแบบคนเกาหลี 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ยังกินอยู่เลยไก่ทอดกับเบียร์นะฮะแต่วันนี้เรากินแฮมโคตรชีสกับน้ำส้มนะครับ กินน้ำส้มฮะโอ้โหมีเนื้อส้มด้วย มันต้องอย่างนี้ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ชีสเหมือนกันค่ะ
มันไม่มีเป็นสคริปต์นะ
จะได้ชีสไงคะเอาไว้จุ่ม
<laughs> มันมีหลายคนนะครับบอกว่าบ้านเราขาดชีสไม่ได้มันก็จริงอะนะคือแม่บุ๊กเนี่ยเป็นคนชวนเฮียกินชีสก่อนหน้าที่จะคบกับแม่บุ๊กนะผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักชีสเลยนะแบบชีสคืออะไรก็รู้จักแบบว่าพิซซ่าอะไรเงี้ยพิซซ่าหน้าชีสแค่นั้นเองแต่พอรู้จักเขานะโอ้โหพากินชีสกินชีสกินชีสทุกคนจะบอกว่านี่กระทะใหม่ของบ้านเราฮะเพิ่งไปซื้อมาครับ พาไปเลยครับทุกคน ย่างซอสบาร์บีคิวตอนแรกจะย่างซอสเกาหลีนะแต่เราทำคลิปเกาหลีเยอะแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนบ้างเอาเป็นซอสบาร์บีคิวบ้าง นี่คือทำครั้งแรกนะทุกคนถ้ามันเละยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะนี่ฮะทุกคน วันนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยเริ่มสไลด์แล้ว ดูฐานมันสิเริ่มสไลด์ออกแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไงในวันนี้ นี่ฮะชีสย่างของเรา อยากรู้ว่าคนที่ส่งคลิปนี้มาให้แม่บุ๊กนะฮะในไอจีเฮียนะเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อเห็นภาพนี้
มันเละ
เละเทะแต่น่ากินทุกคนเอาละได้แล้วแหละนี่ทุกคนดู แล้วจุ่มซอสมาโยด้วยนะ
นี่เดี๋ยวก่อนจุ่มนี่ก่อนป๊าป๊า
นี่ ต้องจุ่มชีสก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ เอาสิอ่ะมาแล้วจุ่มนี่อีก ไข่กุ้งเน้นๆ
จุ่มเข้าไปทั้งคำเลยค่ะ
พอก่อนค่ะไป
เป็นไงคะ
โคตรดีอ่ะอุ๊ย ไม่เป็นไรนักรบยังมีบาดแผล ตอนกินแล้วมันหอมแฮมแล้วหอมชีสแล้วตัดกับไอ้ซอสบ้านนี่โคตรอร่อยเลยอ่ะ มาโยไข่กุ้ง
อืม
ทาซอสบาร์บีคิวลงไปทุกคน
อืม
อร่อยไหม ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้คือแม่บุ๊กก็กังวลว่าตอนย่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่ฮะเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ยทุกคน น่ากินไหมฮะลองมาทำดูทุกคนวัตถุดิบมีแค่ 2-3 อย่างเองไม่ยากเลยฮะแต่สิ่งที่อยากให้ทำนะทุกคนซอสมาโยพริกไข่กุ้งโคตรอร่อยบอกเลยนี่ <laughs> ให้ดูก่อน โอ้โหแล้วฝั่งนี้ชีสย่างทุกคนใส่ด้วย
เป็นไงคะ
โคตรดีอ่ะชิ้นนี้ทุกคน แล้วก็จุ่มลงไป โอ้โห มองหน้า <laughs> อยากกินไหมจุ่มชีสอีกเหรอมาม่าต้องจัดชีสมาราดให้ป๊าค่ะ นะทุกคนแล้วก็นั่นฮะ ตักมาแล้วก็ราดบนนี้ฮะ โอ้ย
ร้อนไหมคะ เป็นไงอะ
เกิดมาคุ้มแล้วทุกคนชีวิตเนี้ยมาสิทุกคนนี่ แฮมโคชีสทะลัก จุ่มมาโย ชัวร์มากทุกคนเมนูนี้ลองไปทำตามดูครับไปฮะหกก่อนครับ
อุ้ย อะไรอ่ะ เป็นไงคะ
มันอร่อยเพราะอันนี้ด้วยอ่ะ
ซอสใช่ไหมคะ มันตัดเลี่ยนใช่ไหมคะ จะมีความแบบเผ็ดๆนิดนึง
มาก ใช่ค่ะ
แล้วก็กรุบๆของไข่กุ้ง
ถูกต้อง พูดอีกก็ถูกอีก
อืม
ชีสย่างจุ่มลงไป นี่
อร่อยอ่ะป๊าป๊า
ไม่ได้อร่อยธรรมดาทุกคนอร่อยมากอร่อยมากกินไปพะวงไปอะมะ
กลัวอ้วน
กินไปพะวงไปว่าพรุ่งนี้น้ำหนักจะเท่าไหร่มาทุกคน หอมมากเลยหอมชีสมาก
อืม
ชนค่ะไป
อืม
ท่องไว้ไม่อ้วนเอาจริงป่ะกลิ่นชีสกลบซอสบาร์บีคิวหมดเลยอะ แทบไม่ได้กลิ่นของบาร์บีคิวเลย
แฮมอร่อยมากป๊าป๊า
กรอบเด้งแฮมกรุบกรุบจากไข่กุ้งอีกว่าไงคะ
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็น
นี่ฮะคือสิ่งที่เป็นนะครับออกมาเป็นแบบนี้นะฮะแต่สิ่งที่คิดก็คือเป็นชั้นๆเป็น
ชั้น layer
layer อร่อยเหมือนกันทุกคนเราเอารสชาติอย่าไปคิดมากที่รัก
มาว่าอร่อยกว่าแฮมก็อันเนี้ยค่ะ
ไปทำให้ได้นะทุกคนซอสมาโยพริกไข่กุ้ง เฮ้ยเริ่มอิ่ม เมนูต่อไปทำอะไรคะ คิดวันต่อวันแล้วกันนะ โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมาคนละชิ้นมา
นี่ค่ะไม้ยังไม่หมดเลยค่ะ
กินเรียบร้อยเรียบร้อยค่อยๆกินต่างกับเราเลย เราหยิบอย่างนี้เลยจุ่มชีส จุ่มซอส โอ้ย
ป๊าป๊าต้องวิ่งกี่ชั่วโมงอะค่ะ
อันนี้ต้องวิ่งประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่งถ้าตีเป็นกิโลก็ประมาณ10 กิโลถึงจะออกหมดเนี่ย
ถ้าตอนเนี้ยเป็นบ่ายโมงแล้วป๊าป๊ามากินหมดแหละ
เกลี้ยงเลย <laughs> แต่ตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่ง แล้ว
สี่ทุ่มแล้วแค่นี้ก็โดนแบบคอมเมนต์แบบทำไมอ้วนจังคะนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
ครึ่งแล้วมั้ง ล่าสุดนะฮะมีคอมเมนต์มาด่าเลยนะบอกว่า
น่าเกลียด
บุ๊กอ้วนน่าเกลียด
เสียใจ
ไม่เหมาะสมกับเฮียเลยโหจะบอกว่ามันจะพูดยังไงอ่ะจะบอกว่าเฮียรักในสิ่งที่เขาเป็นนะไม่เป็นไรนะฮะเขาจะอ้วนจะผอมก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นคู่ชีวิตแล้วนะฮะ นี่อ่านแล้วเสียใจ
อันเนี้ยคืออร่อยมากเลยแบบ
มันอร่อยที่ซอสพริกด้วยทั้งหมดนี่ตายแน่นอน <laughs> ตอนทำมารู้ป่ะคิดในใจคือเดี๋ยวเราจะกินกันให้หมดตอนนี้มันรู้สึกแบบแน่นอ่ะ
เถียงกันละค่ะไป
อ้าปากครับ ไป ชัวร์มาก ร้อนจริงๆ
มายอมแพ้
<sighs> ยอมแพ้แล้วเหรอ โอ้โหอิ่มมากโอเคทุกคนฝากกดไลค์เลยนะครับอยู่ข้างล่างนะกดให้หน่อยครับกดแชร์ถ้าถูกใจนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้อร่อยมากขอบคุณที่ส่งเข้ามาใน IG นะครับส่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ทำไมมันเป็นแบบเนี้ยคะ
สิ่งที่คิดก็สิ่งที่เป็นไงสิ่งที่คิดคือปิ้งแล้วจะเป็น layer เป็นชั้นๆ
เป็น layer ออกมา
แต่สิ่งที่เป็นก็คือเป็นอย่างนี้ฮะ แต่ก็เป็นนะก็กินอย่างนี้นะใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนฮะเดี๋ยวตี 1ตี 2หิวอีกขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีลาไปก่อนสวัสดีครับผม